ผมอยากถามหลายคำถามเลยนะครับ เริ่มจากคำถาม มีเสียงกรี๊ด
อ่า
รอดมาได้ไรที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเปิดตัว CASARTE ซึ่งถือได้ว่าเป็นช็อปแห่งแรกนะครับ flagship store ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวนะครับ เริ่มจากเชฟก่อนเลยนะครับ คุณตามครับเชิญครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานก็จริงๆได้สัมผัสกับ product ของ CASARTE ไปแล้วสักนิดนึงในการถ่ายวิดีโอก็รู้สึกประทับใจมากค่ะกับความ smart ของ product จากที่ได้สัมผัสมาค่ะ
มัน smart ยังไงแถมอีกนิดนึงได้ไหมฮะ เพราะว่าคุณตามเนี่ยเป็นมืออาชีพที่ต้องใช้อุปกรณ์นี้โดยตรงเลย smart ยังไงบ้างลองยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
ก็จริงๆอาจจะยังไม่ค่อยเห็นแบรนด์ของเครื่องครัวเนอะที่จะมีแบบว่าเป็น touchless เป็นพวกเซ็นเซอร์อะไรแบบ
ครับ
แน่นขนาดนี้ก็รู้สึกว่าทั้งดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยค่ะน่าสนใจมากๆ
นะคะในมุมของ
ครับผม
Top Chef Thailand แล้วมาที่หนุ่มหล่อของเราบ้างคุณกลัฟนะคะ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าแบรนด์ CASARTE เนี่ยไม่ใช่แค่แบรนด์ระดับประเทศนะครับแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่แบบก้าวไปถึงระดับโลกแล้วครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับหน้าที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ครับผมก็ขอบคุณ CASARTE ด้วยครับ
ค่ะ อ่ะคุณปรางบ้างค่ะ รู้สึกไงบ้าง
เช่นกันค่ะดีใจค่ะก็จริงๆบางเป็นคนชอบแต่งบ้านชอบช้อปปิ้งอะไรสไตล์นี้โทนนี้อยู่แล้วค่ะยิ่งช่วงล่าสุดนี่ก็คือแบบเพิ่ง
ค่ะ
renovate บ้านอะไรไปด้วยเพราะฉะนั้นแบบพอได้รับเชิญมาเรารู้สึกดีใจที่จะได้รู้จักเทคโนโลยีหรือว่าแบบดีไซน์อะไรใหม่ๆแล้วเมื่อกี้นั่งฟังคือแบบหนูอยากได้หลายอันมากค่ะ
โอ้โห
ว้าวเลยใช่ไหมฮะ
เนาะงั้นต้องถามคุณปรางต่อเลยคนแรกเลยแล้วกัน
ที่ท่านชอบ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวยังฮะเดี๋ยวขอคุณปิยศักดิ์ก่อนนะครับ
ว่า ค่ะ ค่ะ
เอานั่นสิคะ
เรื่อง
ยังไงคะ
อย่าเพิ่งไปคำถามที่สองครับคำถามแรกก่อนนะฮะคุณปิยศักดิ์เอ๊ะ
ค่ะ
ครับผม
คุณเป็นแขกรับเชิญหรือว่าคุณเป็นผู้บริหารนะเนี่ย
ผมกำลังสงสัยตัวเองอยู่เหมือนกันครับโอ้แต่ละคนสวยหล่อกันหมดเลย
ใช่ผมก็งงเหมือนกัน ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมจะเอ๊ะนี่คือได้รับเกียรติมาได้รับเกียรติมาแต่ว่าคุณปิยศักดิ์เนี่ยเป็นคนจัดงานเองนะฮะ
นะครับ
รู้สึกยังไงที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมาครับ
ก็ต้องเรียนครับว่าเราเองมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเปิดตัวแบรนด์สินค้าแบรนด์ใหม่นะครับซึ่งจับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มที่เราตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะเป็นกลุ่มของ Luxury เลยนะครับซึ่งวันนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าเราเชิญแขกผู้มีเกียรติมาไม่ว่าจะเป็นทางในส่วนของลูกค้าของทางคุณจางจังกุ้ยเองนะครับรวมถึงลูกค้าของไฮเออร์เองในวันนี้นะครับซึ่งมันจะมารู้นะครับว่าสินค้าที่เกี่ยวกับ CASARTE เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ทั้งคุณตามนะครับคุณกัฟแล้วก็คุณปรางในวันนี้ด้วยนะครับรวมถึงพิธีกรทั้งสองท่านด้วยน่ารักทั้งคู่นะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ทำให้บรรยากาศวันนี้เนี่ยดูมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้น
ค่ะ
luxury มากขึ้น
ขอบพระคุณครับ
นะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่คุณปิยศักดิ์จะได้มาตอกย้ำนะคะจุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะว่าทำไมถึงเป็นแบรนด์ที่ต้องอยู่ในใจคนไทยแน่นอนนะคะถามคุณปรางต่อเลยดีกว่าว่าคุณปรางเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ยังไงแล้วมีวิธีในการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไงเป็นคนชอบแต่งบ้านอยู่แล้วแล้วแบรนด์นี้นี่คือเขาเน้นเรื่องดีไซน์
ใช่ค่ะ
ที่ fit in กับบ้านมากๆเพราะฉะนั้นยังไงของปราง
จริงๆตั้งแต่เดิน เข้างานมาก็เลยรู้สึกเลยแบบโหดีไซน์สวยมากคือทุกอย่างมันเป็นโทนเดียวกันหมดแล้วแบบเหมือนเวลาเรา
ค่ะ
จะเลือกที่จะแต่งบ้านหรือเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าสักอย่างหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเลือกให้มัน คุมโทนไปกับสิ่งต่างๆ ที่เรา built-in ในบ้านไว้แล้ว แล้วยิ่งโทนสีแบบเนี้ย
ค่ะ
มันไปกับทุกๆ รูปแบบของการ built-in อยู่แล้วอะค่ะ ดูสิคะโทนสีเป็นสีเข้มสีดำอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกโอ้โห
ค่ะ
ไปวางตรงไหนก็น่าจะเข้าตามจะเน้นที่ดีไซน์ด้วยนอกเหนือจากฟังก์ชันซึ่งจริงๆฟังก์ชันเขาก็ดีอยู่แล้วค่ะที่ฟังเมื่อกี้
ค่ะ เดี๋ยวถ้ายิ่งไปขึ้นไปดูข้างบนนี่สงสัยจะช็อปหนัก
จะยิ่งว้าวมากกว่านี้แต่สรุปของ
ต้องเก็บบัตรเครดิตไว้ก่อน
ใช่ของคุณปรางก็คือตอบโจทย์อะทั้งฟังก์ชันแล้วก็ทั้งดีไซน์นะฮะตอบโจทย์หมดเลยสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านนะครับคำถามเดียวกันนะครับไปที่คุณกราฟเลย
รูดเลยนะ ใช่ ค่ะ
ครับผม
ไลฟ์สไตล์ในการแต่งบ้านการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นยังไงครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าผมเนี่ยมองว่าการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาด้วยครับและด้วยความที่แบบผมเป็นเด็กรุ่นใหม่ละกันใช้คำว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยผมเนี่ยวิธีการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ความทันสมัยครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
ประโยชน์ของการใช้งานครับผมต้องตอบโจทย์การใช้งานได้จริงด้วยครับ
ครับผม
ฮะ
เดี๋ยวเราถามพี่ลิซ่าฮะเด็กรุ่นเก่าอย่างเราเนี่ยฮะเลือกแบบไหนเพราะเขาบอกเขาเป็นตัวแทนเด็กรุ่นใหม่
ทำไมคะ อะไรคะ อ๋อ
เราเนี่ยรุ่นเก่าแล้วก็ใช้ได้นะฮะ
อันนี้เราไม่ใช้คำว่าโอนะคะเขาเรียกว่า vintage ค่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าคลาสสิก
อ่า <laughs> ทำไมอยู่ๆคุณมาบอกดิฉันเป็นโอล่ะคะเราก็รุ่นเดียวกัน
เขาบอกว่าเราเด็กเขาเด็กรุ่นใหม่
ใช้ได้ทุกวัย
ทุกรุ่นทุกวัยนะครับ
ทุกสไตล์ก็คือร่วมสมัยนั่นเองนะคะ
ครับผมถูกต้องเลยนะฮะทีนี้มาที่
อ่า
Top Chef ของเรานะครับไม่ใช่เพียงแค่เลือกเครื่องครัวเท่านั้นนะครับแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยนะฮะคุณตามมีหลักการเลือกยังไงครับ
ของตามเพราะว่าตามทำงานในครัวด้วยตามว่าตามเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ครับ
practical ตามจะต้องใช้ของที่แบบฟังก์ชันเน้นเรื่องฟังก์ชันใช้ได้จริงตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของตามซึ่งตามอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านมากแต่ว่าตามชอบอะไรที่มันค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็ใช้ได้แบบรวดเร็วทันใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ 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 คือสวยอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ต้องใช้งานได้จริงสะดวกสบายด้วย
ต้อง เน้นฟังก์ชันเลยค่ะ
แล้วถ้าไม่สวยอ่ะใช้ได้ไหม
อืม ไม่สวย
ไม่ถูกใจนะใช้แล้วไม่สบายใจ
ทำไมต้องเลือกล่ะพี่ป๊อป
ไม่ค่อยอยากให้อยู่ในบ้านเราเนาะใช่
ไม่อยากให้อยู่แล้วมันขัดตา
ใช
นะฮะแล้วคาซาเต้นี่ตอบโจทย์เราหมดไหม
่ ตอบโจทย์ค่ะ
สุดยอดครับ
เออ
ทีนี้ตาคุณปิยศักดิ์ละว่าเราเนี่ยนะครับเลือกออกแบบอย่างไรเพื่อให้ถูกใจไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเพราะลูกค้าเรามี
ครับผม
range กว้างมากครับคุณปิยศักดิ์
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าจุดประสงค์ในการจัดงานในวันนี้เองเนี่ยทาง ผู้บริหารเองนะครับมองในจุดที่ว่าสินค้า CASARTE ที่เราจะมาทำตลาดในประเทศไทยนะครับเรามองแล้วว่าองค์ประกอบของตัวแบรนด์เนี่ยนะครับมันเข้าได้กับทุก มุมของบ้านมันเปรียบเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนะครับวางไม่ว่าจะวางที่มุมไหนไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนวางแล้วก็กลมกลืนไปเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเลยนะครับรูปลักษณ์การดีไซน์วัสดุ material ต่างๆที่เราเลือกเอามาใช้เนี่ยนะครับทำให้รู้สึกถึงว่าบ้านเราเนี่ยมันมีความน่าอยู่มากขึ้นนะครับมีความ luxury มากขึ้นและนอกเหนือจากตัวนี้เองเนี่ยดีไซน์อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวดีไซน์ออกมานะอย่างเดียวการใช้งานก็เป็นส่วนสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะทำยังไงให้ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยตอบโจทย์นะครับผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนะครับเราเอาฟังก์ชันมาผสมกับตัวดีไซน์ทำให้รู้สึกว่า
ครับ
สินค้าแบรนด์ CASARTE ของเราเนี่ยนะครับตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับส่วนฟังก์ชันที่เรามองว่าในแต่ละสินค้าที่เราเป็นไฮไลท์ออกมาเนี่ยครับอย่างเช่นขอยกตัวอย่างสั้นๆอย่างเครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับอากาศเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าในประเทศไทยเราเองเป็นเมืองร้อนนะครับ
ค่ะ
พอเรื่องของอากาศเนี่ยเครื่องปรับอากาศจะทำให้อากาศที่เราได้นะครับทุกเย็นทั่วถึงทุกมุมห้องเลยนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยเครื่องปรับอากาศของเรานะครับในส่วนของ CASARTE เองที่เอามาทำตลาดเนี่ยนะครับมีฟังก์ชันที่เรียกว่า ตัว UV sterilization นะครับสามารถฆ่าเชื้อนะครับไวรัสและแบคทีเรียนะครับที่สามารถฆ่าเชื้อโรคโควิดได้ด้วยนะฮะสามารถทำได้ถึง 99.99% ตัวนี้ผ่านมาตรฐานสคบเรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงเราสามารถล้างตัวเองได้ด้วยนะครับถัดมาจะเป็นของตู้เย็นนะครับอย่างที่ทาง
ค่ะ
คือเราไม่ต้องเรียกช่างล้างแอร์ในตำนานมาอีกแล้ว
คุณเกษม ใช่ครับ เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะครับซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เองอย่างที่เรียนนะฮะว่าเมื่อผู้บริโภคไอตัวล้างตัวเองเนี่ยเราทำตลาดมาอย่างต่อเนื่องจากแบรนด์ไฮเออร์มาเนี่ยเข้าปีนี้เข้าไปปีที่
ล้างเองได้ ครับผม
4 แล้ว
ครับ
นะครับเราก็รู้สึกว่าฟังก์ชันตัวนี้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้นและเอาตรงนี้ที่มันเป็นพื้นฐานเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับมาใส่ในตัว CASARTE ทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยของ
ครับ
CASARTE เนี่ยมี value มากขึ้นนะครับแล้วก็เอาดีไซน์เข้ามาสวมนะครับทำให้สินค้าตรงนี้มีความโดดเด่นนะครับในส่วนของตู้เย็นเองอย่างที่คุณเกษมสารเรียนไปแล้วนะฮะเรามีตัวจุดขายคือตัว
ค่ะ ค่ะ
MSA Fresh นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันจะสามารถควบคุมนะครับวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นผักและผลไม้ได้อย่างนานมากขึ้นถึง 8 เท่านะครับซึ่งตัวนี้เองก็โอ้
ค่ะ
ตู้เย็นว่าว้าวแล้วนะครับเครื่องซักผ้านะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับรุ่นใหม่ อย่างผมใหม่ไหมไม่แน่ใจใหม่ใช่ไหมฮะใหม่อยู่นะฮะ
ไม่ คือนั่งข้างเด็กรุ่นใหม่มันก็จะพอจะมีเชื้อติดกันได้บ้าง
ต้องใหม่นะฮะใช่ เป็นเครื่องซักผ้าที่มีระบบ AI
ครับ
Smart Watch นะครับ
อืม
สามารถใส่เข้าผ้าเข้าไปเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าผ้านี้เป็นประเภทอะไร
ครับ อืม
นะครับคำนวณทุกสิ่งอย่างอย่างอัตโนมัติชาญฉลาดมากๆแค่เราใส่ผ้าเข้าไป
ค่ะ
อืม
นะครับประสิทธิภาพที่ได้จากเครื่องซักผ้าตัวนี้มันก็จะตอบโจทย์และง่ายกับชีวิตของเรามากขึ้นนะครับรวมไปถึงสินค้าที่อาจจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเช่นเตาหรือฮูดนะครับหรือเครื่องดูดควันเนี่ยนะครับอย่างของไฮเออร์เองนะครับมันฉลาดมากคือมันสามารถลิงก์ด้วยนะครับตัวเตากับตัวฮูดเนี่ยนะครับเครื่องดูดควันเนี่ยมาลิงก์กัน
อืม
นะครับซึ่งเรายังไม่เคยเห็นเทคโนโลยีนี้จากที่ไหน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมบอกสามารถจะดูดได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีสินค้าวางตัวเตาเกิน3
ค่ะ
นาทีมันก็จะตัดการทำงานเลย
มันตัดอัตโนมัติ
ใช่และอีกครู่หนึ่งตัวสุดท้ายคือ
ค่ะ
freezer
ครับ
นะครับสินค้าพรีเมียมนะครับมันต้องควบคู่กับ มีไวน์นะครับอย่างที่บอกครับว่าไวน์เนี่ยมูลค่าต่อขวด
อืม
โอ้โห อย่างที่บอกนะครับว่ามูลค่าเผลอๆจะมากกว่าตู้แช่ด้วยซ้ำ
ครับผม
ค่ะ
นะครับไวน์ดีๆ มันก็ต้องอยู่กับตู้แช่ดีๆ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยตู้แช่ตัวนี้มีระบบ
ค่ะ
smart เหมือนกันนะครับ control อุณหภูมิ ความชื้นได้อย่างเหมาะสมนะครับ มันก็ได้ทำให้สินค้าเนี่ยไม่ได้มีจุดเด่นแค่ดีไซน์ แต่เราใส่ตัวฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่ทำให้สินค้าของเรามีความพรีเมียมมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ luxury มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นะคะซึ่งสินค้าทุกตัวนะคะของ CASARTE ก็สามารถควบคุมได้
ใช่ ใช่ครับใช้ผ่าน Hi Smart Application นะครับ
ผ่านระบบด้วยนะคะ
ตัวนี้เนี่ย
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนบ้างที่ใช้บ่อยมากๆแล้วก็มีฟังก์ชันที่ชอบสุดๆคืออะไรคะคุณปางก่อนก็ได้ค่ะ
เป็นคน enjoy eating มากค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นตู้เย็นสำคัญสำหรับที่บ้านมากค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านเป็นแบบชอบทำอาหารทำขนม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะชอบซื้อวัตถุดิบค่อนข้างเยอะ น้องสาวเองมันก็น้องสาวมันก็ชอบทำอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ด้วยเวลาของเราอะค่ะมัน
ค่ะ
แบบมันทำงานไม่เป็นเวลา เพราะฉะนั้นก็คงต้องดูฟังก์ชันที่มันสามารถเก็บวัตถุดิบที่เราซื้อให้เรามั่นใจว่าน้องจะอยู่กับเราไปนานๆ แล้วแบบพอเรามีเวลาว่างแต่ยังสามารถหยิบมาใช้ได้ในแบบที่ fresh แล้วก็สะอาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อกี้บางก็แอบเห็นแบบโหมีช่องแยกเยอะมาก เรียกว่าตู้เย็นตู้เดียวอะแบบได้ทั้งครอบครัว happy เลยค่ะ
ค่ะ เนาะ ใช่มีช่องเยอะมี
แอบซ่อนของกินไว้ได้เยอะเลย
แล้วก็มีแบบไซส์ใหญ่ด้วย
ว่าอันนี้เราไม่อยากให้คนอื่นกินนะเราซ่อนไว้ข้างหลังครับ
บอกคุณท็อปเลยครับต้องตู้แล้วเหมาะจากคุณท็อปแล้วครับว่าซ่อนตรงนู้นตรงนี้ไว้เต็มไปหมดเลย
ครับผม ครับผม
ซ่อนไว้ในตู้เย็นบ้างก็ได้นะฮะ
พี่เอาเรื่องที่บ้านพี่มาเล่าที่สาธารณะอีกแล้วนะฮะ
ไม่เตรียมกันก่อนไปอย่างนี้แหละ
เนาะแล้วก็จริงๆสามารถฟิตกับบ้านได้ด้วยนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คือสวยงามมาก
แล้วก็สวยงามดีไซน์ที่บอกว่าสามารถแบบไม่ต้องเผื่อระยะอะไรเลยสามารถ
ค่ะ
fit in เข้าไปในที่เรา built in ไว้ อันนี้ก็ perfect มากค่ะใช่
เมื่อกี้ที่ฟังตอน Presentation คือตู้เย็นเนี่ยครับไม่มีการระบายความร้อนออกมาทางด้านข้าง
ค่ะ
ทำให้ไม่ต้องเผื่อ space ไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้โหเจ๋งมากเลยนะครับ
สวยงามมากอันนี้มุมของคนชอบแบบอาหารเหมือนกันนะเออเป็นหญิงยุคใหม่นะคะอ่ะมาที่หนุ่มบ้าง
ครับครับ คุณกราฟครับ
ครับก็ของพี่ปรางชอบกินใช่ไหมครับของผมชอบอะไรรู้ไหมครับ
รู้ไหมคะ
ชอบอะไรนะครับ
เอาแฟนคลับตอบหน่อยสิครับคุณกราฟชอบอะไรครับ
หนึ่งสองสาม ถูกต้องครับผม
ชอบเลยนะ
ใช่ครับชอบนอนครับ
ชอบนอน
นี่ก็
ใช่
ดี
ไปนอนในตู้เย็นก็ได้นะฮะ8 ชั่วโมงพอดี
ไม่ได้ครับผมเพราะว่าทาง CASARTE เนี่ยเขาก็มีเครื่องปรับอากาศด้วยเหมือนกันครับผมเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็คือต้องเป็นเครื่องปรับอากาศที่
ครับ ครับครับ
ผลิตอากาศบริสุทธิ์ออกมาให้เราและที่สำคัญเนี่ยดีไซน์ต้องสวยด้วยครับผมแล้วก็สำหรับฟังก์ชันเนี่ยที่ผมชอบมากชอบมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือฟังก์ชันที่เขาช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคนั่นเองครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเราต้องทำงานออกไปเจอผู้คนด้วยเนาะเราก็ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยเราจะได้มีแรงมีร่างกายที่พร้อมไปเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยครับผม
ใช่เนาะการพักผ่อนเนี่ยสำคัญสุดแล้ว
นี่ ครับ
นะ
มาต่อกันที่เชฟบ้างเชฟตามครับผม
อีกหนึ่งท่านค่ะคุณตาม
ชอบเครื่องไหนมากที่สุดครับ
ค่ะ ก็จริงๆสำหรับตามเหมือนแบบทำอาหารทุกวันอาจจะไม่เพียงพอในการทำงานกลับมาบ้านก็ยังชอบทำอาหารด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตามก็ต้องแน่นอนเน้นเรื่องชุดครัว เตาแก๊ส แล้วก็ระบบ hood อะไรอย่างเงี้ยค่ะการดูดอากาศระบายอากาศจริงๆเป็นอะไรที่สำคัญมากเนอะเพราะไม่งั้นการทำอาหารหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือบ้านเหม็นไปหมดแล้วก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยจะเน้นเรื่องฟังก์ชันของเตาแก๊สแล้วก็ hood ค่ะ
ครับผมพี่ปิยศักดิ์นะครับปกติอยู่บ้านใช้เครื่องอะไรครับ
ครับผม จริงๆใช้ทุกเครื่องเลยครับเพราะว่าภรรยาใช้ทุกอย่างนะครับก็เลยต้องมีทั้งหมดนะครับ
ครับ คือใช้พี่ทุกอย่าง
ใช้ทุกอย่างเลย
ครับ
เราเลยต้องมีทุกอย่างเตรียมไว้นะฮะแต่ถามว่า
ครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าผมจะเลือกสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับต้องแหมก็ขออิงไปทางแบบคุณตางเลยก็คือจริงๆผมชอบเครื่องครัว
ครับ
อืม
ดูหน้าอย่างนี้เป็นคนทำกับข้าว ครับผม
รู้สึกว่าคนจะสาย eating เยอะและนี่ชอบ
เป็นคนทำกับข้าวใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ทำด้วย
นะครับก็พอทำกับข้าวเนี่ยผมก็เห็นสินค้าปุ๊บโอ้
คาซาเต้ขาซาตี้ตัวเนี้ยคาซาระเต้ รู้สึกยังไง
อ่า
ขอสั้นๆนะอย่ายาวนะครับผมเริ่มที่ใครดีครับพี่ลิซ่า
สั้นๆนะ ยากตรงนี้แหละใครดีคุณกราฟก่อนละกันเพราะว่านอนเยอะน่าจะแบบว่าเนาะ
ได้ครับผม
นอนเยอะนอน
งั้น
มีแรมเยอะ
เยอะ
ผมให้คำว่า ฟังก์ชันเยี่ยมครับ
อ่า
ฟังก์ชันเยี่ยม
ครับ
ต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
สาวสวยของเราในวันนี้นะครับคุณปรางครับเชิญครับ
ปรางค่ะ
ดีไซน์สวยค่ะ
อ่า อ่ะอย่ายอม
ฟังก์ชันเยี่ยม
สวยเป็นคุณพี่
ดีไซน์สวย
ดีไซน์ก็สวยด้วยนะครับ
ใช่
ค่ะคุณตามแล้วคะ
คุณตามแล้วครับว่ายังไง
ค่ะ ตอบโจทย์ชีวิตได้ไหมคะ
นี่
ตอบโจทย์ชีวิต
ได้อยู่ครับได้อยู่
หมายถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า
เออ
เครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
นะฮะโอเค
นะแล้วก็ต้อง
ต่อไปนะครับ
ผู้บริหารของเราที่จะต้องจบให้สมบูรณ์
ผู้บริหารครับ คุณปิยศักดิ์ครับ
ขอยาวสักนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
<laughs> ค่ะ
คาซาเต
คาซาเต้
นะครับ Refine Living ขอบคุณครับ
Refine Living นะครับขอเสียงปรบมือกับแขกรับเชิญของพวกเราทุกท่านในวันนี้นะครับผม
ขอบคุณนะคะคุณกราฟนะคะคุณปรางคุณตามและคุณปิยศักดิ์นะคะ
เรียกได้ว่า สนุกสนานกันเต็มที่นะฮะ
นี่โอเคขอบคุณนะคะทั้งสี่ท่านเลยค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ